มาเจอกับคางสองชั้นอีกแล้ว สวัสดีครับผม GK-Sloth นะฮะ โอ้ วันนี้มาวิ่งเป็นวันที่8 กับ วันตามปฏิทินก็คือ วันที่2เดือน5 2564 นะครับผม วันนี้อากาศ เย็นแบบอุ่นๆ ไม่รู้จะเย็นยังไงดี ก็อากาศดีนิดนึงครับไม่มีลมนะฮะ เมื่อวานนี้ลมเย็นสบาย วันนี้ไม่มีลมมันก็เลยเหงื่อออกง่ายหน่อยมันจะแบบชื้นๆ ครับผมก็เมื่อวานเหมือนฝนจะตกมันก็ไม่ตกนะฮะ ก็เลยร้อนชื้นอุ่นๆเฮ้ย อากาศเป็นยังไงอ่ะมันเย็นๆนิดนึงประมาณ27 28 องศา ประมาณนี้เกือบ30อ่ะ ก็พอวิ่งได้สบายถ้าวันไหนร้อนเกินนะผมอาจจะวิ่งแป๊บเดียวก็ได้ ตอนนี้ 7:21 ผมออกมาวิ่งวันนี้สายไหนก็คือ 7:07 อ่ะเริ่มออกวิ่งนะฮะจับเวลาตัวเอง ก็วิ่งได้ประมาณ10 นาทีกว่า เดี๋ยววิ่งต่อ จนถึง 8 โมงเหมือนเดิมครับ อันนี้นะนาฬิกา อาจจะดูตรงข้ามหน่อยนิดนึงเพราะว่าใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ไปตัดไปตอนนู้น ก็ เสริมไหล่ วันนี้ลองก็ เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้ก็คือเจ็บไหล่เลย แล้วก็ยกอะไรไม่ได้เลยนะฮะยกของไม่ได้นะฮะส่ง delivery อย่างเดียวทำ โอเค วันนี้ก็ วิ่งได้ไกล วิ่งได้ต่อเนื่องยาวนานขึ้น แล้วก็อาการเจ็บก็เริ่มลดหายลง ก็คือมันวิ่งได้เยอะขึ้นแหละจากแต่ก่อนที่วิ่งได้โอ้โหเหยาะๆนิดเดียวนะฮะ นี่ก็ฝืนตัวเองได้เยอะมากเลย เสียงนกดีจังเลย ก็ยังไม่เห็นผลว่ามันจะยังลดไปมากนะครับก็ค่อยๆลดไปบวกกับผมกินเยอะด้วยแหละ ก็ตอนก่อนทำงานผมก็กินข้าว นิดนึง ต้องกินข้าวนิดนึงนะฮะประมาณพวก อย่างน้อยก็มาม่าก็ได้ สัก4 ห่อนะฮะนิดนึง มา4 ห่อแดกหมด แล้วมานอนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทำงานตอนบ่ายนะครับ พอนอนตอนบ่ายก็กินแค่ซาลาเปานะฮะ พอกลับมาก็ ถ้าวันไหนมีข้าวกินก็กินข้าวถ้าวันไหนไม่มีข้าวก็ไม่กินนะฮะ ประมาณนั้นเลย โอเคครับโอ้ปวดไหล่ว่ะเชี่ย วันนี้ก็ขอพักแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ติดตาม ว่าผมจะลดได้ไหม นะฮะ แต่ก็จะพยายามลดให้ได้นะครับผมเพื่อตัวเอง ไม่ได้เพื่อใครเลย เพื่อตัวเอง นะครับผม โอเคสักครั้งในชีวิตปะ บาย